สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูสมนึกในรายวิชาสังคมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนเนี่ย ไปวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการวางแผนอย่างไรนะคะ เราเข้าไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ อ่ะนักเรียนดูนะคะว่าการวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ การวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ นักเรียนก็คือเป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการที่ ที่ ให้เรามีการเตรียมตัวล่วงหน้าสำหรับการใช้จ่ายเงินนะคะ ว่าเราจะใช้จ่ายเงินยังไงอย่างไรให้เพียงพอกับรายรับ แล้วทำอย่างไรให้มีเงินออมไว้สำหรับใช้จ่ายในอนาคต นี่คือการวางแผนการใช้จ่ายเงิน นักเรียนดูนะคะสำหรับรูปภาพนะคะ จากภาพเนี่ยสิ่งที่ครูครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ นั่นก็คือเป็นภาพในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราต้องมีการใช้จ่ายเงินเพื่อที่นำเงินไปซื้อสิ่งของซื้อสินค้า นะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ใช้จ่ายเงินในแต่ละวันเนี่ยครูเชื่อว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้นึกถึงว่าจะมีการวางแผนอย่างไรนะคะ ทีนี้มาดูเลยนะคะว่าเราจะมีวิธีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างไร อ่านักเรียนดูนะคะ การวางแผนการใช้จ่ายเงินอันแรกเลย ข้อแรกเลยก็คือ คือการวางแผนการใช้เงินจ่ายเงินของตนเอง ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ว่าในแต่ละวันนั้นเรามีรายรับเท่าไหร่ แล้วเราควรจะใช้จ่ายอะไรไปบ้าง อย่างเช่น ถ้านักเรียนเป็นนักเรียนเนี่ย พวกเรายังไม่มีรายได้เป็นเป็นเดือน ยังไม่มีรายได้ประจำใช่ไหมคะ แต่นักเรียนอาจจะมีรายได้จากการที่ผู้ปกครองให้เงินเรา เรามากินขนมที่โรงเรียน นั่นคือรายรับของเรา ทีนี้มาเมื่อเรามาโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีรายจ่ายใช่ไหมคะ เราจะมีรายจ่ายของเรา ว่าในแต่ละวันเราต้องใช้จ่ายอะไรมั่ง สมมุติว่านักเรียนได้เงินมาห้าสิบบาท นะคะ เมื่อมาถึงโรงเรียน นะคะ อันแรกเลยนักเรียนอาจจะมีรายจ่ายในการซื้ออะไร มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ แล้วเราจำเป็นต้องซื้อสินค้าอะไรมั่ง และเราต้องต้องแบ่งเก็บออมอย่างไรนะคะ โดย ที่ครูพูดมาเนี้ยนั่นก็คือเราต้อง ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ของตนเองทำเพื่ออะไร ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างแล้วให้มันเหมาะสมกับรายรับของเรา ไม่ใช่เราได้เงินมาห้าสิบบาทแต่เราใช้เกินห้าสิบบาทนั่นคืออาจจะใช้ไปหกสิบบาท อย่างนี้นี่คือคือการใช้จ่ายที่มีการวางแผนไหมคะนักเรียนไม่มีการวางแผนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนอันดับแรกเลยก็คือ การทำ รายรับรายจ่าย ในแต่ละวันของเราเป็นวิธีการวางแผนอันอันแรกเลย ทำยังไงเราก็บันทึกเลยนะคะจดค่าใช้จ่ายเลยว่าหนึ่งวันนี้ในหนึ่งวันเนี่ยเราได้เงินมาห้าสิบบาทเราใช้ซื้ออะไรหนึ่งซื้ออาหาร สมมุติสิบบาทซื้อน้ำห้าบาท ซื้อยางลบสักห้าบาทเป็นเท่าไหร่แล้วคะยี่สิบบาทแล้ว ในห้าสิบบาทเราเหลือเงินเท่าไหร่คะ สามสิบบาท ตอนเย็นอาจจะ ซื้อขนมอีกสิบบาท นะคะเป็นเท่าไหร่และรายรายจ่ายเรา เป็นเท่าไหร่แล้วคะเป็นสามสิบบาทแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหลืออีกยี่สิบบาทอ่าอีกยี่สิบบาทนั้นเราทำอะไรคะแบ่งเก็บไว้ออม ใช่ไหม อ่าอย่างที่โรงเรียนเรามีการรับฝากเงินเพื่อที่คุณครูก็จะมีการรับฝากแล้วก็ให้นักเรียนนั้นนำเงินที่นักเรียนนำมาฝากไว้เนี่ยเอาไปฝากธนาคารให้พวกเราอีกทีนึงก็จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยมาเก็บที่โรงเรียนนะคะมารับฝากที่โรงเรียนนักเรียนก็จะมีเงินเหลือเก็บ ฝากธนาคารไว้ นั่นคืออะไรนั่นก็คือการวางแผนของเราแล้วนะนักเรียนนะคะนี่คือการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองโดยการทำยังไงคะนักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ อ่าต่อไปดู อ่านักเรียนดูนะคะว่า เราทำบัญชีรายรับรายจ่ายไปเพื่ออะไร เพื่อเพื่อที่จะให้เราทราบการใช้จ่ายเงินของเราว่าเราใช้จ่ายเงินได้เหมาะสมหรือไม่และมี ค่าใช้จ่ายที่มันฟุ่มเฟือยหรือไม่ถ้าอันไหนที่ที่มันฟุ่มเฟือยเราก็จะตัด ตัดรายการนั้นออกไปใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้หาแนวทางปรับค่าใช้จ่าย เงินของเราให้มันเหมาะให้มันเหมาะสมนะคะทีนี้มาดูการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองเนี่ยอย่างที่สองนั่นก็คือ การวางแผนหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสม การวางแผนการหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมคำว่า แสวงหารายได้ที่สุจริตสุจริตนั้นคือดีหรือไม่ดีคะนักเรียนคือดีคืออาชีพที่ดีรายได้ที่ถูกต้องไม่ผิดกฎหมายนะคะแต่สำหรับนักเรียนนั้นนักเรียนเป็นนักเรียนนะคะเราจะ แสวงหารายได้ที่สุจริตอย่างไร ดูนะคะ นั่นก็คือ อาจจะใช้เวลาว่างนะคะนักเรียนใช้เวลาว่างในช่วงที่เราปิดเทอมนะคะที่เราไม่ต้องเรียนหนังสือหรือตอนเย็นเรากลับจากโรงเรียนเราอาจจะช่วยพ่อแม่ขายของใช่ไหมหลายๆคนอาจจะมีพ่อแม่ขายของที่บ้านใช่ไหมในตอนเย็นเราก็อาจจะช่วยแม่หยิบจับหรือขายของแม่เห็นเราขยันอาจจะ ให้รายให้อะไรคะ ให้รายได้เสริมกับเราโดยอ้าวันนี้ลูกขยันนะแม่ให้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยนี่คือเราก็มีรายได้เพิ่มแล้วจากจากไหนคะจากการที่เราช่วยพ่อแม่ขายของหรืออาจจะ พ่อแม่นั้นปลูกผักขายเราอาจจะช่วยพ่อแม่กลับไปเราอาจจะช่วยพ่อแม่รดน้ำต้นไม้รดน้ำผักนะคะแล้วเมื่อผลผลิตขายได้มันก็เป็นรายได้ของเราผักบุ้งกะเพราโหระพาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้สำหรับอันนี้คือการแสวงหารายได้ที่สุจริตเนี่ย ถ้าเป็นช่วงที่ ที่ที่ที่ ที่ผ่านมาที่ครูสอนนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนั้น วาดรูปการแสวงหารายได้ที่สุจริต มานะคะเพื่อนๆของเรารุ่นพี่ที่ผ่านมาก็จะวาดอย่างสวยงามเลยอาจจะมีขายขายลูกชิ้นขายน้ำอะไรเขาก็จะวาดรูปมาให้ครู นะคะแต่สำหรับวันนี้ครูจะไม่ให้นักเรียนทำในหัวข้อนี้จะให้นักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ครูดูก่อน นะคะะทีนี้ย้อนกลับเข้ามาพูดถึงการแสวงหารายได้ที่สุจริตอีกอันนึงอาจจะ รับจ้างนะคะรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆอย่างเราเป็นเด็กนักเรียนเราไม่สามารถที่จะไปทำงานอะไรที่มันใหญ่โตหรือหนักๆเหมือนอย่างคนโตได้ใช่ไหม นะคะอย่างเช่นรับจ้างล้างจานรับจ้างถูบ้านอย่างนี้ก็คือ การเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองหรือเป็นการช่วยพ่อแม่ปู่ย่าตายายอีกทางหนึ่งนะคะ อ่ะการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองอันที่สามนั่นก็คือเป็นการวางแผนนำเงินที่เหลือ นะคะมาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมนะคะเราเราควรรู้จัก วางแผนนำเงินที่เหลือมาใช้จ่ายให้เหมาะสมทำยังไงเอามาดูนะคะ อ่า นำเงินที่เหลือใช้จ่ายนั้นก็คือ ในชีวิตประจำวันของเรานั้นเมื่อเรามี เงินที่เหลือจากการใช้ มีการวางแผนการใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราอาจจะนำเงินนั้นมาซื้ออาหารที่เราชอบนะคะอาจจะซื้ออุปกรณ์การเรียนที่เราต้องการนะคะซื้อเสื้อผ้าใหม่แทนของเดิมที่มันชำรุดชำรุดไป นะคะ นี่คือเงินที่เรามีการวางแผนแล้วแล้วเราเหลือใช้จ่ายแล้วมีการวางแผนแล้วเงินส่วนนั้นเหลือซึ่งไม่ทำให้เราเดือดร้อนเราสามารถนำมาซื้อสิ่งของที่เราอยากจะได้ นะคะต่อไป อ่าอาจจะนำเงิน นำเงินส่วนหนึ่งไปฝากธนาคารใช่ไหมเงินที่เรามีการวางแผนแล้วเหลือใช้ เราก็เอาไปฝากธนาคารได้ แล้วฝากทำไมธนาคาร ฝากเพื่ออะไรเพื่อไว้ใช้ในยามที่เราจำเป็นเราอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนในวันข้างหน้าใช่ไหม เมื่อเรามีเรื่องเดือดร้อนในวันข้างหน้าเรามีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ที่เราฝากไว้เราก็สามารถนำเงินนั้นมาใช้จ่ายในยามที่เราจำเป็นได้ นะคะต่อไป อ่ะ อาจจะมีการวางแผนนำเงินที่เหลือมาใช้จ่ายในการอาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งที่เราเหลือเก็บนั้นเอาไว้ ช่วยเหลือนะทำบุญ ช่วยเหลือการกุศลได้โดยการบริจาคเงินเพื่อสร้างสมทบสมทบทุนสร้างโรงพยาบาล นะคะหรืออาจมีเกิดภัยพิบัติประสบผู้ประสบภัยต่างๆนะคะ อ่ะเมื่อนักเรียนรู้แล้วนะคะว่าการวางแผนการใช้จ่ายเงินนั้นเราเราควรจะทำอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองมาให้ครูสามวัน โดยทำตารางบัญชีรายรับรายจ่ายลงในสมุด ทีนี้ตัวอย่างเนี่ยตารางทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยคุณครูไม่ได้ไม่ได้ทำให้นักเรียนดูแต่ให้นักเรียนนั้น ไปดูตัวอย่างในหนังสือสังคมหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ เมื่อนักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ครูสามวันโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะย้อนหลังให้ครู ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนนะคะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะโดยดูตารางตัวอย่างการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ มันก็จะมีวันเดือนปีนะคะตีตารางมีวันเดือนปีมีราย มีรายจ่ายรายรับก่อนรายรับเรามีรายรับเท่าไหร่มีรายจ่ายเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่นะคะแล้วในสามวันนั้นนักเรียนทำแล้วรวมมาให้ครูด้วยนะคะดูตัวอย่างนะคะครูให้ทำแค่สามวันจริงๆแล้วจะให้ทำ หนึ่งอาทิตย์ นะคะ อ่าทีนี้เมื่อนักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วนักเรียนก็ตอบคำถามให้ครูสองข้อด้วยนั่นก็คือ หนึ่งนักเรียนมีรายรับทั้งหมดกี่บาท ที่นักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะข้อสองนักเรียนมีรายจ่ายทั้งหมดกี่บาท สามวันนั้นน่ะนักเรียนมีที่นักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะนักเรียน มีรายรับทั้งหมดเท่าไหร่รวมมาให้ครูด้วยแล้วก็ตอบมาในข้อหนึ่งนะคะข้อสองแล้วก็รายจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้นะคะเราก็ต้อง อ่า ขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ